ชีวิตในต่างแดนค่ะพี่น้อง ยายรินนึ่งข้าวค่ะ รอข้าวเหนียวสุกก็สิได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องจ้า ยายรินแกงปีกบนไก่ ใส่อันฟักแม้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่โซยาเต้ ยายรินเอิ้นถูกบ่บุ ค่ะ บ่อยากใช้ภาษาอันนั้นบ้านเราปานใด เพราะว่าเวลาฝรั่งเพิ่นฟังเพิ่นสิว่าเราเว้าคำหยาบค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้แกงอิสานนะคะ ค่ะ ใส่ดอกบักอึหลังบ้าน ใส่บักพริกหลอลูกโดดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แกงร้อนๆ กินกับข้าวเหนียว ยายรินเพิ่งเลิกงานค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยให้เดือดสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผักอีตูมีอยู่ในสวนหลังบ้านน้อยเดียวเอามาใส่พอได้เป็น กินค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงปีกไก่บน ใส่ฟักแมวเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินใส่ข้าวคั่วตบท้ายน้อยนึงค่ะพี่น้องค่ะพอได้เป็นกลิ่นหอม ผักบางอย่างก็ซื้อบางอย่างก็เก็บในสวนค่ะพี่น้องค่ะบักเขือปลูกแล้วก็ต้องกินเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็มีเจียวกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเจียวกุ้ง มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เมื่อนี้ หมดมุกพี่น้อง <laughs> พามากินข้าวค่ะพี่น้องอย่าเล่นกะ ว่ามีอีหยังหลายดอกค่ะ เป็นจังไดอ้ายน้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งบ่คะค่ะมื้อนี้ยายลิน power สิบ่ค่อยมีพอปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายลินหัวตะเลิกงาน เลิกงานมาแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วกินอิ่มแล้ว ก็สิได้ เยี่ยมยามถามข่าวอ้ายน้องผู้เพิ่นมาเล่นมาหัวนำเนาะค่ะเนาะ เสร็จจากนั้นแล้ว <laughs> ก็สิพักสมองสักชั่วโมงหนึ่งอยู่ในสวนพักเบรกให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะจากนั้นแล้วก็สิไปอาบน้ำอาบท่า ก็ เข้าในช่อง YouTube คือเก่าส่งกำลังใจหาอ้ายน้องคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ยายลินมีอีหยังมานำเสนออ้ายน้องว่าติ พี่น้องจำได้บ่คะช่วงที่ยายลินไปงานไทยอยู่ไบรตันยายลินได้อีหยังมาแหน่ยายลินซื้ออันนี้มานำค่ะเอ่อเพิ่นเอิ้นว่า ซาโยเต้ ยายลินเอิ้นถูกบ่คันบ่ถูก <laughs> ยายลินขออภัยไว้หลายๆยายลินบ่ค่อยถนัดชื่อเขาค่ะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ฟักแมวเนาะค่ะเนาะค่ะอ่าฟักแมวตัวนี้นี่ กินดิบกะแซ่บตำส้มกะแซ่บนะคะยายลินเคยเอามาตำส้มแทนมะละกอค่ะแทนบักฮุงเฮาแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าแซ่บ แซ่บจนลืมบ้านเลขที่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตำส้มค่ะหรือ กินสดกับน้ำพริกต่างๆลาบต่างๆก็อร่อยนะคะดังนั้นแล้วทำได้หลายเมนูวันนี้ยายลินก็นำเสนอแกงฟักแม้วใส่ปีกไก่บนเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นแกงอิสานแกงลาวเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นกึ่งแกงอ่อมเพราะว่ายายลินใส่ปลาร้านำใส่ข้าวคั่วนำก็สิมีผักชีอ่าต่างๆตามที่พี่น้องเห็นที่ยายลินเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะค่ะเขาสิมีรสชาติหวานแซ่บ อ่าแม้นว่ารสชาติจะไม่ จะไม่ใช่ ฟักแฟงแต่เฮาสามารถแทนกันได้ค่ะพี่น้องแล้วก็มีราคาถูกนะคะค่ะยายลินมักกินทั้งสดแล้วก็ทั้งเอามาแกงแกงเฮ็ดอีหยังได้แน่ว่าตีต้มจืดก็ได้ค่ะพี่น้องผัดใส่ไข่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแกงอ่อมก็ได้กินดิบกับป่นกับแจ่วกับลาบก็ได้เนี่ยฟักแมวน่ะไซโยเต้นะคะถ้ายายลินเอิ้นชื่อบ่ถูกยายลินขออภัยเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้ยายลินแกงหน่วยเดียวพี่น้องยายลินได้มาสามหน่วยยายลินก็สิแพงไว้แพงไว้ถ้าถ้ากิน ผลผลของตัวนี้นี่ถ้าเฮาเอามาเพาะปลูกช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะเฮาสามารถเก็บยอดเขามาลวกมาผัดน้ำมันหอยมา เอ่อเฮ็ดเมนูต่างๆได้นะคะดังนั้นแล้วซาโยเต้หรือว่าฟักแม้วเนี่ยสามารถกินได้ทั้งผลและยอดสดนะคะสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายๆอย่างวิตามินมากมายท่วมท้นเลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะเมื่อนี้เว้าหลายย้ายห่างคักแล้วมาพี่น้องกินข้าวจวดๆค่ะพี่น้องค่ะยายรินขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นลูกข้าวเหนียว มื้อนี้ยายรินเป็นลูกข้าวเหนียวนะคะ เมื่อเมื่อนี้สิกินอีหยังก่อน ยายรินสิขอฟาดแจ่วกุ้งก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้กินโดนปีแล้ว สิกินแจ่วกุ้งกับอันใบผักแพรวเนาะค่ะเนาะ พี่น้องได้อีหยังกินข้าวแน่คะ อืม ใบหูเสือ เข้ากันดีกับแจ่วกุ้ง ยายรินมีบักกอกสุกแช่ช่องแข็งไว้ อยู่สองสามหน่วย ลูกสาวยายรินบอกว่าแม่อยากกินแจ่วกุ้งพะนะก็เลยตำสู่ลูกกิน ค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ ผักแพรว ใบบัวบก สิเศร้าปลูกแล้วพี่น้อง ปลูกแต่ใบบัวบกทุกปีทุกปี เขาว่าปลูกใบบัวบกน่ะมันแก้ซ้ำในแก้อกหักรักคุดมันแม่นอยู่ติ สมพ่อละแม่อย่าเล่นปลูกต้นรักบ่เกิดจักต้น <laughs> บ่หยอกซื่อๆดอกค่ะ ยายรินสิซดลูกโดด พี่จูแล้วถามว่าพริกในสวนยายรินเผ็ดบ่อยากซิมว่าซั่นพี่จูค่ะมาซิมเด้อค่ะเด้อพี่จูพี่น้อยอยู่ฮอลแลนด์เนาะค่ะเนาะมาซิมพริกยายรินเด้อ อืม แซ่บพี่น้อง ฟักแมวหวานๆ หอมข้าวคั่วหึ่งๆ โอ้ยอยากแกงให้แม่กับพ่อกินเด้ให้ลูกกินเด้เนาะ กินอีหยังก็อยากอั่นคิดฮอดครอบครัวเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สิบ่ได้จับแหนติพี่น้อง ยายลินสิไปสังหารโหด หลังไม่ <laughs> ยายลินบ่กล้าจับขาไก่แหนให้พี่น้องเบิ่งดอกยายลินอยากอาย <laughs> หน้าตากะทุเรศพ่ออยู่แล้วสิมาแหนขาไก่ให้หมู่เบิ่งอีกยายลินรับเจ้าของบ่ได้ดอก <laughs> ฝ้าวกินก็สิฝ้าวหนีพี่น้องค่ะ ฝ้าวไปหาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายน้องเนาะค่ะเนาะ ไปเห็นคลิปอ้ายน้องแล้วก็หิวข้าว มาเด้ออีหยังชาแนลน่ะ หิวข้าว เอิ้นสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ บัดสิว่าฮักผู้นึงผู้เดียวเด้อ จักเผ็ดบ่เผ็ดหรอกบักพริกในสวนยายลินกินเล่น ปานไอติม อืม เปียกบักกอก อืม คำใหญ่ ทุเรศทุลัง <laughs> เอาพี่น้องมาแซ่บจังมื้อเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ มาค่ะมากินข้าวกับยายลินค่ะ โอ้ยหลายนาทีแล้วพี่น้องค่ะยายลินสิลาไปสักวัน ยายลินมาเฮ็ดคลิปกินยาวๆเกรงใจพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะยาวหลายนาทีแล้วพี่น้องค่ะยายลินสิขออนุญาตอันบืบอันจวดจาดฟาดบื้มเข่าให้เรียบร้อยแล้วก็สิฟ้าวไปหาพี่หาน้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะคันเทื่อว่าคนใดยายลินไปหาสายยายลินกราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อช่วงมื้อสองมื้อมาเนี่ย ยายลินส่งอยากยากๆกับชีวิตประจำวันแน่ก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไปตอบข้อความหรือว่า ขออภัยค่ะหรือว่าเขาไปเยี่ยมอ้ายน้องเนาะค่ะเนาะค่ะขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายลินก็สิอ่านำส่งกำลังแรงใจให้อ้ายให้น้องคือเก่านั่นล่ะค่ะจังใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ยายลินสิลาไปแล้วค่ะยาวคักแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs>